ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับอั๋นโตโต้คาร์นะครับที่สาขาเนติครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้าน เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไร และความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปจากศูนย์รถยนต์มือสองของโตโต้คาร์ในวันนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีครับพี่
ครับผมนี่ครับ
ครับอย่างขออนุญาตถามชื่อกันเลยครับพี่
ครับผมชื่อพี่เอกครับ
พี่เอก พี่เอกมาซื้อรถอะไรพี่วันนี้
มาซื้อรถตู้ครับ
รถตู้สภาพรถเป็นไงพี่เอก
สวยครับ
อ่าอ่านถามพี่เอกนิดนึง อันนี้พี่เอกดูมาจากสื่อโฆษณาไหนพี่หรือว่ามีใครแนะนำก่อนเข้ามา
ดูมาจาก Facebook ครับ
ดูมาจาก Facebook เพจแล้วก็ติดต่อเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยโทรหาพี่อั๋นนี่แหละครับ
ครับพี่เอกมี ครับพี่เอกการบริการของเซลล์เรื่องเอกสารไฟแนนซ์เป็นไงพี่
ก็โอเคครับ ดีดีมากครับ
ครับพี่เอกเดี๋ยวอ่านนะครับจะให้พี่เอกลองคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับพี่ตามความจริงว่าด้านทางด้านการบริการและภาพรวมโดยรอบทั้งหมดของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่
ครับผม
ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับผม
อ่า ดีมากครับบอกการบริการอะไรดีมากครับโอเค
ครับพี่เอกเดี๋ยวสุดท้ายพี่เอกอยากจะทำการนับหนึ่งสองและสามนะพี่ ถ้าวันนี้ผมเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่ครูวางใจผ่านเกณฑ์ของพี่เอกให้พี่เอกกดไลค์ให้อั๋นหน่อย
อ่า ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดพี่เอกไม่ประทับใจพี่พี่เอกยืนเฉยๆได้เลยเดี๋ยวตรงนี้อั๋นจะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับพี่
อ่า โอเคครับผม
ได้ครับพี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าวันนี้พี่เอกจะกดไลค์ผมหรือเปล่าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่หนึ่งสองและสามครับ
โอเคครับ
โอ้โหพี่เอกขอบคุณมากมากๆครับพี่ครับวันนี้อั๋นในฐานะตัวแทนของโตโต้คาร์ครับพี่เอกต้องขอบคุณพี่เอกและครอบครัวมากๆครับพี่
ครับผม ครับ
และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับผม
ครับผม ครับ ครับ